สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง ตะกร้อบ้านๆครับพี่น้อง ซ้อมไว้บัดเที่ยออกพรรษาเขาจัดแข่งว่าซั่น ซ้อมตั้งแต่หัวปีครับพี่น้อง นับละเด้อ 0-0 ทีมฝรั่งเสิร์ฟมา มนแคนยกให้เก่งโมง ฝ่ายหัวหน้าบ้านพักโมงกลับขึ้นมา ได้แต้มครับลูกนี้ ฝรั่งเสิร์ฟอีกแล้วมนแคนแตกครับลูกนี้ โอ้โห เสียแต้มไปแล้วอีกหนึ่งแต้มครับ เสิร์ฟเจาะดีเถอะวะฝรั่ง ทีมฝรั่งเสิร์ฟอีก มาหามนแคนอีกแล้วมนแคนยกขึ้นเก่งเตะโอ้โห ติดเน็ตครับไม่เป็นแต้มครับฝรั่งได้แต้มอีกแล้ว ฝรั่งเสิร์ฟอีกที่มหามนแคน แตกไหมไม่แตกยกเข้าไป โอ้โห ยกมั่วได้แต้มเฉยครับ ฝ่ายมนแคนจะได้เสิร์ฟครับ จะเสิร์ฟไปหาใครดี เสิร์ฟไปแล้วหาฝรั่งฝรั่งยก ค่ายบ้านพักแก้มาเก่งรอง มนแคนแก้ไปค่ายบ้านพักเปิดมาฝรั่งยก ไม่ได้มนแคนยกขึ้นอีก เก่งเตะซันแบ็กไป ผลปรากฏว่าลูกนี้ได้แต้มครับ มนแคนได้เสิร์ฟอีกแล้วจะเลือกเสิร์ฟไปหาใครครับ ไปแล้วหาฝรั่งฝรั่งยกขึ้นค่ายบ้านพักปาดโอ้ ออกไปครับลูกนี้ ปาดเสียเองครับ มนแคนได้แต้มอีกแล้ว มนแคนเสิร์ฟ ไปหาหัวหน้าค่ายบ้านผักเปิดแตกออกครับฝรั่งไล่ยกไม่ได้ครับลูกนี้ ทีมฝรั่งเสียแต้มอีกแล้วมนแคนได้เสิร์ฟอีกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เสิร์ฟไปหาใครเสิร์ฟไปหาหัวหน้าค่ายบ้านพัก ทำไงเตะซันแบ็กมาติดเน็ตดังควกโอ้โห ลูกนี้ เสียแต้มอีกแล้ว ตามมาติดๆครับ มนแคนเสิร์ฟไปฝรั่งจับขึ้นยกขึ้นมงเองไม่เป็นแต้มครับ เก่งแก้ไปครับ ปรากฏว่าลูกนี้ ออกครับ ทีมฝรั่งได้เสิร์ฟครับ มาหามนแคนเหมือนเดิมออกหรือลงครับลูกนี้กรรมการว่าไงครับ กรรมการตัดสินว่า ลูกนี้ ออกครับ มนแคนได้เสิร์ฟ ฝรั่งจับยกขึ้นหัวหน้าค่ายบ้านพักปาด ออกอีกแล้วครับถึงกับขาอ่อนครับลูกนี้มนแคนจับขึ้นเก่งเตะโอ้ ติดเน็ตครับลูกนี้ไม่เป็นแต้มครับ
ขออีกจังลูกแน่ขออีกจังลูกแน่ เสิร์ฟที่สวยขออีกจังลูกแน่ เออ บ่ โอ้โหยังบ่ได้เลย
สูสีจนต้องมาตัดสินกันที่ลูกเดียวนะครับ ชิงกันที่ลูกเดียวครับฝรั่งเสิร์ฟมาเก่งเปิดลากเข้ามาซันแบ็ก ฝรั่งจับยกขึ้นหัวหน้าค่ายบ้านพักเตะ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ
ขอสวยๆจังลูกเนี่ย ยังจะไล่กับเสมอกันจังชิงจังชิง
จะได้เสิร์ฟครับปิดเกมหรือเปล่า
เสิร์ฟง่ายๆเตะจังลูกได้
ฝรั่งเสิร์ฟหาใครเสิร์ฟหามนแคนเหมือนเดิมครับ มนแคนยกเก่งเตะอีกลูกนี้
เอาจังชิงกันมันนี่
เป็นแต้มครับลูกนี้จำริบหายริบเลย
<laughs> เท่าไรสักว่า
มนแคนได้เสิร์ฟไปหาหัวหน้าค่ายบ้านพักหัวหน้าค่ายบ้านพักแตกมาเก่งปาดไปเป็นแต้มอีกครับ
ชิงกันมาบัด
ตามขึ้นมาติด
ได้เปรียบไปดอกตั้งรับ
มนแคนจะเสิร์ฟหาใครเสิร์ฟให้ฝรั่งฝรั่งยกขึ้นอีกหัวหน้าค่ายบ้านพักมงมามนแคนแตกไปดื้อๆครับลูกนี้ทีมฝรั่งกับหัวหน้าค่ายบ้านพักก็เป็นผู้กำชัยไปครับ